เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน 5 รายวิชา ในรายการติวเตอร์ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาทีสนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็น้องๆม.ปลายที่เตรียมตัวสอบ เข้ามหาลัยทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียน สังคม ในหัวข้อของ ศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมตอนที่2กันต่อนะครับ ตอนที่เราก็พูดไปเกี่ยวกับศาสนาพุทธบ้างแล้วตอนนี้เราก็มาต่อกับศาสนาพุทธนะครับศาสนา พุทธเป็นศาสนาประจำ ชาติไทยนะครับฉะนั้นเราน่าจะรู้มากนิดนึง พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเราจะเริ่มกันเลยนะครับ หลักธรรมที่สำคัญของศาสนาพุทธก็คือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง ไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ไตรก็คือ3ไตรลักษณ์ก็คือกฎธรรมชาติก็มี3ข้อข้อ1อนิจจตาคือความไม่เที่ยงข้อ2ทุกขตาความเป็นทุกข์ข้อ3อนัตตา ความไม่มีตัวตน ต่อไปไตรสิกขาไตรก็3อีกแล้วใช่ไหมครับ ก็คือหลักการพัฒนาชีวิตข้อ1ศีล ข้อ2สมาธิ และข้อ3ปัญญา ต่อไปหลักธรรมต่อไปก็คืออิทธิบาท4การสร้างความสำเร็จในชีวิตฉันทะ ความพอใจ วิริยะความพยายาม จิตตะเอาใจฝักใฝ่ ข้อ4วิมังสาหมั่นตริตรองใช้ปัญญาอิทธิบาท4เนี่ยนะว่ามี คุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตมากเพราะเป็นการสร้างความสำเร็จให้ชีวิตนะครับ เหมือนน้องๆที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยเนี่ยน่าจะนำอิทธิบาท4ไป ประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อไปหลักธรรมข้อต่อไปก็คือพรหมวิหาร4หลักการอยู่ร่วมกันในสังคม ข้อ1เลยต้องมีความ เมตตา ก็คือความรักใคร่ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับความสุข ข้อ2กรุณา ความสงสารคิดช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ข้อ3มุทิตานี่ไม่ใช่นางเอกละครแรงเงานะครับ มุทิตาก็คือความยินดี เมื่อผู้อื่นมีความสุข ข้อ 4 อุเบกขา การวางใจเป็นกลางเมื่อผู้อื่นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราก็เป็นกลาง หลักธรรมข้อต่อไป สังคหวัตถุ 4 หลักการสังคมสงเคราะห์ ข้อ 1 ทาน ก็คือการให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อามิสทานก็คือการให้วัตถุสิ่งของ แต่ถ้าทำทานก็คือการให้ธรรมให้วิชาความรู้เราก็จะเรียกทำทาน แต่ถ้าให้เป็นวัตถุให้สิ่งของเราจะเรียกเป็นอามิสทานนะครับ ข้อ 2 ในสังคหวัตถุ 4 ก็คือ ปิยวาจา ปิยวาจาก็คือการเจรจาด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานไม่พูดคำ หยาบคายหยาบโลนนะครับ ข้อ 3 อัตถจริยา ก็คือการบำเพ็ญประโยชน์นั่นเอง ข้อ 4 สมานตตา ก็คือการวางตัวให้เข้ากับผู้อื่นนั่นเอง หลักธรรมที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือขันธ์ห้าเป็นองค์ประกอบของชีวิต ข้อ 1 รูป รูปก็คือส่วนที่เป็นร่างกายประกอบไปด้วยธาตุทั้ง 4 ก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ให้เราท่องง่ายๆว่า รูปร่าง รูปคู่กับร่าง นามคู่กับจิต น่าจะเป็นรูปร่างนามจิตนะครับ มาดูธาตุที่องค์ประกอบด้วยร่างกายของเรา ธาตุแรกดิน ดินก็จะเป็นเวทนา ก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ดินแล้วน้ำ น้ำก็คือสัญญาการกำหนดหมายรู้ หรือว่าการจำได้ ลมจะเป็นสังขาร สิ่งที่ปรุงแต่งจิตก็คือการคิดนั่นเองนะครับ และสุดท้าย ดินน้ำลมแล้วก็ไฟ นั่นก็คือวิญญาณ วิญญาณก็คือการ รับรู้ผ่านประสาทสัมผัส ทั้ง 5 หรือว่า 6 นะครับ ข้อ 1 ทางตา ข้อ 2 ทาง หู ข้อ 3 ทาง จมูก 4 ทาง ลิ้น 5 ทางกาย และ 6 ทางหัวใจนั่นเองนะครับ ถ้าภาษาพระ เราจะเรียกว่าอายตนะ 6 นะครับ ในส่วนของวิญญาณซึ่งอยู่ในขันธ์ 5 คือองค์ประกอบของชีวิต ต่อไปมาดูพิธีกรรมและวันสำคัญของศาสนาพุทธ ข้อ 1 วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ถ้ามีเดือน 8 2 ครั้งตรงกับ 15 ค่ำเดือน 4 มันจะถัดไปนั่น วันมาฆบูชาที่สำคัญก็คือมีพระสงฆ์จำนวนเท่าไหร่ 1,250 รูปมาทำไมกันมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายนั่นเองนี่คือความสำคัญของวันมาฆบูชาเป็นตัวหลักๆเลยก็คือพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ข้อ 2 วันวิสาขบูชาขึ้น15ค่ำเดือนที่ 6 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานถ้าถามว่าวันใดเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเราก็ตอบว่าวัน วิสาขบูชานั่นเองใช่ครับ ต่อไปข้อ 3 วันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเหมือนกันเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก กันแรกชื่อธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับคือวันเป็นวันสงฆ์วันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันสงฆ์เพราะมีพระสงฆ์รูปแรกชื่ออัญญาโกฏัญยะนั่นเองนะครับวันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเดือนเท่าไหร่นะเดือน8โอเค เอาไปมาดูวันที่4วันที่4คือวัน เข้าพรรษา แรม1ค่ำเดือน8เหมือนกันแต่เป็นแรม1ค่ำก็คือวันที่พระภิกษุต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดนั่นเองก็คือการเข้าพรรษาเมื่อมีเข้าแล้วก็ต้องมีออกก็คือข้อที่5วันออกพรรษา ขึ้น15ค่ำเดือน11มีการทำ ปวารณาคือการให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้คือต้องเปิดใจยอมรับในสิ่งที่ ติเตียนลงมานะครับ เขาเข้าพรรษา กี่พรรษา เข้าวันที่แรม1ค่ำเดือน8ออกขึ้น15ค่ำเดือน11ทั้งหมดอยู่3พรรษา3เดือนนั่นเองใช่ไหมครับ1พรรษา3เดือน เรารู้หลักธรรมที่สำคัญของศาสนาพุทธแล้วก็พิธีกรรมของศาสนาพุทธบวกกับ ชั่วโมงที่แล้วเรา เรียนในส่วนของเนื้อหาศาสนาพุทธไปบ้างแล้วทีนี้เรามาทำ แบบฝึกหัดนะครับมาลองดู ในเรื่องของศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมเหมือนเดิมในตอนที่2ของเราวันนี้ ข้อ 1 การที่จะเรียนหนังสือให้ประสบผลสำเร็จด้วยดีควรมีหลักธรรมในข้อใดเป็นพื้นฐานข้อนี้เป็นไงตรงกับตัวเรามากเลยใช่ไหมเพราะเรากำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ประสบผลสำเร็จด้วยดีก็คือสอบเข้ามหาลัยได้ อย่างที่เราตั้งใจไว้เราต้องมีหลักธรรมในข้อใดเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเอาเรามาดูข้อ 1 สังคหวัตถุ4ข้อ 2 สติปัฏฐาน4ข้อ 3 ปัญญาวุฒิธรรม4และข้อ 4 อิทธิบาท4มาลงด้วย4หมดเลยนะครับช้อย ครูให้ นักเรียนลอง คิดดูว่าจะตอบข้อไหน 1 2 3 4 หลักธรรมพื้นฐาน ที่จะทำให้เราเรียนหนังสือ ประสบผลสำเร็จด้วยดีนะครับ เรามาดูหลักธรรมที่จะทำให้เราพบกับความสำเร็จในการทำอะไรก็ตามนั่นก็คือ ข้อไหน 1 2 3 4 ข้อ 4 ก็คืออิทธิบาท 4 ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ทำให้เรารู้จักอดทน อุตสาหะเพื่อความสำเร็จ อิทธิบาท 4 ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อ 1 ฉันทะพอใจในสิ่งที่ทำชอบที่จะทำ ข้อ 2 วิริยะคือความพยายามกับมัน ข้อ 3 จิตตะเอาใจใส่กับมัน และข้อ 4 วิมังสา วิมังสาคือ การตรวจสอบข้อบกพร่องของตัวเองอยู่เสมอคือการใช้สติไตร่ตรองนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิทธิบาท 4 เนี่ยจะเป็นหลักธรรมที่แบบทำให้เราประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ น้องๆลองเช็คตัวเองว่าแบบวันนี้เราอ่านหนังสือเต็มที่หรือยัง เราพยายามกับมันมากแค่ไหน เพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าน้องๆมีความพยายามมีความตั้งใจ ก็น่าจะทำให้เกิดความสำเร็จใน ชีวิตของน้องๆนะครับ เอาเรามาดูช้อยข้อ 1 สังหวัตถุ 4 ก็คือเป็นหลักธรรมเพื่ออะไร เพื่อสังคมมากกว่า ข้อ 2 สติปัฏฐาน 4 ก็คือหลักธรรมที่ทำให้เรามีสติมีอะไร มีปัญญา ข้อ 3 ปัญญาวุฒิธรรมก็คือหลักธรรมที่ทำให้เรามีปัญญาเหมือนกันนั่นเอง เรามาดูข้อ 2 พระพุทธรูปปางห้ามญาติสัมพันธ์กับข้อใดมากที่สุด 1. โลกถจริยา 2. ญาตัถจริยา 3. พุทธัตถจริยา และ 4. ธรรมัถจริยา ตอบข้อไหนครับข้อ 2 ที่ได้หรือยัง ข้อ 2 เขาบอกว่าพระพุทธรูปปางห้ามญาติก็คือพระพุทธรูปที่ยื่นยกพระหัตถ์ขวาในท่าห้ามปรามนั่นเองเรียกว่าพระพุทธรูปปางห้ามญาติเกิดขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงระงับสงครามแย่งน้ำ ในแม่น้ำโรธินีระหว่างศากยวงศ์และโกศยวงศ์ทำให้พระญาติทั้งสองฝ่ายไม่ต้องฆ่ากันนั่นเองการมีบทบาทในการสงเคราะห์พระญาตินั้นถือเป็น ข้อไหน 1 2 3 4 ถือเป็นข้อ 2 ยาตัถจริยาก็ญาติใช่ไหมยาตัดน่าเป็นญาติยาตัถจริยาในพระพุทธจริยา3นั่นเองพระพุทธจริยา3ที่เป็นประโยชน์ก็คือยาทัตตจริยาเพื่อประยูรญาตินั่นเองข้อ 1 โลกัตถจริยาก็คือเพื่อชาวโลกหรือว่าพุทธกิจ5ประการข้อ 3 พุทธจริยาก็คือตามหน้าที่เป็นพระพุทธเจ้า เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะข้อ3เนี่ยพุทธจริยา ไปข้อ4ธรรมถจริยาข้อนี้แบบผีมากอะหลอกเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบข้อไหนพระพุทธรูปปางห้ามญาติก็คือยายถจริยาก็คือการ ช่วยเหลือญาติพี่น้องของเราเพื่อประยูรญาตินั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูข้อต่อไปข้อที่ 3 ผู้ใดมีบทบาทในการพยายามสร้างสังคมอินเดียให้มีแต่ความเสมอภาคและภราดรภาพด้วยพระพุทธศาสนา ข้อ 1 ดร.เอมเบดกา ข้อ 2 พระธรรมทินนาเทรี ข้อ 3 พุทธจริยา ข้อ 4 นางจูลสุภัตรา ตอบข้อไหนข้อนี้ เรามาดูข้อที่เป็นแบบ ช้อยหลอกของเราเลยนะครับก็คือข้อที่ 3งั้นเราตัดทิ้งออกไปได้เลยข้อที่ 3เหลือข้อ 1 2 4เรามาดูข้อ 2 พระธรรมทินนาเทรีก็คือเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า อะไรพระธรรมทินนาเทรีเป็นเลิศมากในภิกษุณีทั้งหลายก็คือเป็นผู้แสดงธรรมแล้วก็เป็นนักเทศน์ที่แบบ เก่งมากแล้วก็ดีเด่นมาก ข้อ 4 นางจูล สุภัตตาก็คือใช้ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของตนเองและผู้อื่นให้หันมานับถือพระพุทธศาสนาแต่ผู้ที่มีบทบาทในการสร้างสังคมอินเดียให้เกิดความเสมอภาคและภราดรภาพเนี่ย มากที่สุดก็คือข้อ 1 ดร.เอ็มเบดกานั่นเองนะครับ สิ่งที่ดร.เอ็มเบดกาทำเสมอมาตั้งแต่ได้ทำงานคือความพยายามในการสร้างความเสมอภาคในทุกๆด้านให้แก่สังคมอินเดีย โดยเลิกเรื่องวรรณะ ได้แนะนำให้ผู้คนเนี่ยรู้จักกับพระพุทธเจ้า ที่ทรงเป็นหลักการสร้างสันติภาพทรงเป็นหลักการสร้างภราดรภาพให้แก่สังคมอินเดียทรงเน้นหลักการสร้างความเสมอภาค คนเรา ไม่ใช่ดีหรือชั่วเพียงเพราะเกิดในวรรณะสูงหรือวรรณะต่ำตาม ความแบ่งชนชั้นของวรรณะสังคมอินเดียนะครับหากแต่อยู่ที่ความดีหรือความชั่วเพราะการกระทำของเรานั่นเองนะครับ ด็อกเตอร์จึงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินเดียโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายคือพวกศูทรและจัณฑาลนั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมดร.เอ็มเบดกา ยังเป็นคำตอบของข้อ 3 นะครับ ไปเรามาดูข้อ 4 ในการประกอบอาชีพค้าขายควรหลีกเลี่ยงหลักธรรมในข้อใดมากที่สุดข้อ 1 นิยาม 5 ข้อ 2 มิจฉาวนิชชา 5 ข้อ 3 ปาปนิกธรรม 3 และข้อ 4 พวกอาทิยะ 5เลือกได้หรือยัง เรามาดูช้อยข้อแรก นิยาม 5 นิยาม 5 นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎธรรมชาติ ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกับการค้าขายใช่ไหมประกอบอาชีพค้าขาย ข้อ 4 พวกอาทิยะ 5 คือประโยชน์ที่ควรทำจากการมีทรัพย์ มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการค้าขายไหมมีทรัพย์ก่อนอาจจะแบบไม่ต้องค้าขายก็ได้ทำอาชีพอื่นแต่มีทรัพย์ ข้อ 3 ปาปนิกธรรม 3 หลักธรรมของพ่อค้าที่ควรมี แต่เขาถามยังไงหลีกเลี่ยงขีดเส้นใต้ใหญ่ๆเลยหลีกเลี่ยงเราจะได้ไม่หลงกับโจทย์ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อ 2 มิจฉาวนิชชา 5 นั่นเอง มิจฉาชีพเคยได้ยินไหมคำนี้เป็นไงมิจฉาไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมิจฉาก็คือการค้าขายที่ไม่ชอบ คือการเช่นการค้าอาวุธนั่นไงฆ่าคนใช่ไหมไม่ดีเลยค้ามนุษย์นั่นไงขายน้ำเมาขายยาพิษนั่นก็คือเป็นการค้าขายที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นหลักธรรมที่ควรหลีกเลี่ยงในการค้าขายอาชีพก็คือข้อ 2 นั่นเองนะครับมาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายถามว่าเหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดขึ้นในวันมาฆบูชา ข้อ 1 เกิดจตุรงคสันนิบาตข้อ 2 พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ข้อ 3 เกิดพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ข้อ 4 พระภิกษุมาร่วมประชุมเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นเองเหตุใดไม่ได้เกิดเลือกข้อไหนลองคิดดูครับวันมาฆบูชาไม่ได้เกิดเหตุการณ์ใดที่แน่ๆเนี่ยในวันมาฆบูชานั้นเกิดข้อ 1 แน่นอนจาตุรงคสันนิบาตก็คือเหตุการณ์สำคัญ 4 อย่างนั่นก็คือข้อ 1 พระอรหันต์ 1,250 รูปมาประชุมกันที่วัดเวฬุวันมหาวิหารโดยไม่ได้นัดหมายข้อ 2 ได้พ้นได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าก็คือท่านเหล่านั้นก็คือจำนวนพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าก็เกิดเหตุการณ์เอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นเองช้อยข้อ 4 นั่นเองข้อ 3 เกิดพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปข้อนี้เกิดไหมข้อนี้ไม่ได้เกิดเพราะว่าพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปเนี่ยเป็นพระอรหันต์กันอยู่ก่อนแล้วไม่ได้มาเกิดในวันมาฆบูชาในวันมาฆบูชาเนี่ยมาโดยไม่ได้นัดหมายและข้อ 4 พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาท3ก็คือทำดีละชั่วแล้วก็ฟอกใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในวันมาฆบูชานั่นก็คือการเกิดพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป เพราะว่าพระอรหันต์ดังกล่าวเนี่ย ได้เป็นพระอรหันต์อยู่แล้วไม่ได้มาเกิดในวันมาฆบูชา แต่ ที่ ถูกต้องก็คือจำนวนพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปเนี่ยมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหม นั่นแหละคือคำตอบ ครับ ผ่านไปแล้วตอนที่2ของวิชาสังคมในสาระศาสนาศีลธรรมและจริยธรรม เป็นไงบ้างครับน้องๆยากไหมสังคม ไม่ยากเนาะมีเป็นกำลังใจให้ก็ตั้งใจอ่านหนังสือเยอะๆถูกกี่ข้อกันบ้างเนี่ย จากจำนวน5ข้อถ้าน้องๆที่ไหนที่แบบ ทำถูกหมดแล้วเต็มแล้วก็อย่าเพิ่ง ประมาทว่าเราเก่งแล้วอะไรเงี้ยไม่อ่านหนังสือแล้วอะไรเงี้ยก็อ่านพยายามทบทวนไปเรื่อยๆส่วนน้องคนไหนที่แบบ ยังทำได้น้อยอยู่หรือว่าทำไม่ได้เลยก็ พี่เป็นกำลังใจให้อ่านหนังสือเยอะๆ ตั้งใจความพยายามกับมันหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะเก่งแล้วก็ทำข้อสอบได้เอง ครับสำหรับ ชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาทีวันจันทร์ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคารติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้